มาแล้วค่ะ น้ำพริกใบกระเจี๊ยบนะคะ เมนูที่ต้องลองวันนี้จะนำเสนอน้ำพริกใบกระเจี๊ยบนะคะ ส่วนประกอบนะคะ มีใบกระเจี๊ยบเด็ดใบนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ พริกสด หอมซอย และปลากระป๋องนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ตั้งเตาเลยค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่หอมซอยค่ะ รอจนหอมซอยหอมแล้วก็สุกนะคะ พอหอมซอยสุกนะคะ เราก็ใส่ใบกระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ใส่ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่น้ำพริกกะปิลงไปค่ะ พริกสดกับกะปินะคะ เราตำ แล้วเราก็ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ พริกสดค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ปรุงรสนะคะ เป็นขั้นตอนของการปรุงรส ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ความหวานก็แล้วแต่เราชอบเลย ใส่เครื่องผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามใจที่เราชอบเลยนะคะ เพียงเท่านี้แหละค่ะ เราก็จะได้น้ำพริกใบกระเจี๊ยบนะคะ ที่แสนอร่อย ใครไม่เคยลองนะคะ เมนูนี้แนะนำให้ลองนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่จานเลยนะคะ ภาชนะของเรา เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำพริกใบกระเจี๊ยบนะคะ ลองทำกันดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ